จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส
ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป
ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
ยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใครไม่เจอ ไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอ
แผนร้าย
โอ้ ความรักไม่มีเหตุ
ไม่ว่าใครจะได้ไปก็ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้รู้ว่าวันนี้ จะดีไม่พอเราต้องมี เราจะได้ ต้องขอบคุณ ทุกความผิดพลาดขอบคุณทุกความพ่ายแพ้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราต้องเก่งขึ้นและเราสามารถเก่งขึ้นได้ วันนี้ทุกคนเก่งมากครับปรบมือให้ตัวเองด้วย
พี่ฟิล์มเก่งมาก เมลอนเมลอนเลย เมลอน
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงอัปเดตเรื่องพระสวยมาก สวยจริง
วันไหน
วันไหนเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอคะ
ส่งพระ ส่งพระผมไม่รู้เลยว่าเสร็จตอนไหนจะบอก
อ๋อ
ก็ยังเห็นก็เห็นมีคนบริจาคมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
เออ
ความฟิน ไอ้บนเหรอ
เออ
แก้เองนะ ไม่ยุ่งด้วยนะ
วิดีโอ
พี่แจมครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ ให้คนที่กำลังโหวตให้พี่แจมให้เรนเจอร์
อ๋อ ก็สู้ๆนะครับผม อยากขึ้นไปรับรางวัลให้ทุกคน อยากขึ้นไปรับรางวัลให้ทุกคน อยากขึ้นไปรับรางวัลให้ทุกคน
ได้เลย เดี๋ยวเอารางวัลมาให้ได้ครับ
ครับ
ไอ้น่ารักมาก
อยากผมเยอะ
ไม่ทันแล้ว ใส่แล้วเราต้องออกเนาะ เออ เออ
แจมน่ารักจัง
นี่คุณเก็บในฟอง ที่ยังไม่ได้แกะไว้อะ เรียนเลยเหรอ ขึ้นมาที ไม่เป็นครับเคยพยายามปอกแล้วเดี๋ยวไปดูรีวิวก่อน
รถเป็นแถวแล้วจ้าครับโชคดีนะครับลูกโอ้ยอย่าดันเดี๋ยวล้มตายเลย
มีความสุขเยอะๆนะครับ
ไปแล้วนะคะ
เสื้อคนเก่งครับใส่แล้วหล่อ
โอเคขอบคุณครับ
ไปนะคะไปนะครับลูก ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ
ไม่รับนะ
บ๊ายบาย
ตกเครื่องแล้วตกเครื่องแล้ววันนี้ตกเครื่องแล้ว
ผมรู้สึกผิดเลย
เสื้อครับซื้อมาฝากไปดูที่ดาวินชีมา
น้องไปแล้วนะ
น้องแจมจับมือหน่อย
ครับ
คิดถึงและเป็นห่วงนะตังแจม
ขอจับมือหน่อย จับมือหน่อย ขอจับมือหน่อยแจม
ครับ
รักแจมนะ
ครับผมเหมือนกันนะครับขอบคุณครับผมครับ
พยายามที่โลกฝากมา
ขอบคุณครับ พยายามกินให้ทัน ทุกวัน ขอบคุณครับ อ๋อใช่อ๋อเลยเฮ้ยสวย
รักแจม แจม รักแจมรักแจม
ฮะว่า
เลิกดราม่าทุกอย่างแล้ว ยุติแล้ว
โอเค โอเค
โอเค